หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนได้หลายวันสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์จองโรงแรมที่พักแล้วกว่า สี่จุดหนึ่ง ล้านคน และได้รับการอนุมัติแล้วถึง สามจุดเก้า ล้านคนล่าสุดพบปัญหาในส่วนของราคาห้องพักปรับขึ้น และการจองผ่านเว็บไซต์ตัวแทนผู้ประกอบการมีราคาสูงกว่าปกติ โดยนายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะหารือร่วมกับสมาคมโรงแรมไทย และตรวจสอบราคาห้องพัก ทั้งการขายเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน และขายผ่าน โอ ที เอ เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการ ว่าราคาห้องพักที่เข้าร่วมโครงการจะต้องไม่สูงกว่าราคาขายใน โอ ที เอ และยืนยันว่าไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม นอกเหนือจากค่าธรรมเนียมที่ โอ ที เอ ตกลงกับกระทรวงการคลังไว้ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยหากยังขึ้นราคาห้องพักขายผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันแบบผิดปกติอยู่ จะดำเนินการโรงแรมเหล่านั้นขึ้นบัญชีดำหรือ Blacklist และถอดชื่อโรงแรมนั้นๆ ไม่ให้เข้าร่วมโครงการขายต่อไปทันที ตั้งแต่เฟสหนึ่งรวมถึงเฟสสองที่กำลังจะเกิดขึ้น และหากพบว่ามีประชาชนจองที่พักไปแล้ว ผู้ประกอบการจะต้องคืนเงินห้องพักทั้งหมดทันทีหากประชาชนพบราคาห้องพักใดที่ผ่านขายโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ในรูปแบบราคาปรับสูงมากขึ้นกว่าปกติ สามารถร้องเรียนผ่านสองช่องทาง ได้แก่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน และสายตรง หนึ่งหกเจ็ดสอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ทันที ซึ่งจะใช้เวลาในการตรวจสอบไม่เกิน สาม วัน ก่อนแจ้งความคืบหน้าและผลการตรวจสอบ